วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
นางธนพร ชูทรัพย์ ชื่อเล่นว่าครูติ๋ว เกิดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2505 ที่บ้านนาล่าง ตำบลท่ายาง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนวัดพิชัยยาราม ตำบลท่ายาง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร จบชั้นมัธยมศึกษา มศ. 5 โรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา จบปกศ.สูง วิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี จบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา บรรจุเข้ารับข้าราชการครู เมื่อวันที่ 2 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2528 ที่โรงเรียนบ้านสระแก้ว ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2531 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านกู่โกสีวิทยา จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการทั้งสิ้น 37 ปี 8 เดือน 28 วัน นอกเหนือจากงานการสอนก็จะเป็นงานฝ่ายปฏิคมมาโดยตลอดชีวิตการเป็นครู โดยยึดหลักพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่ว่า
การปิดทองหลังพระนั้น เมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด ว่าที่จริงแล้วคนโดยมากไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระนัก เพราะนึกว่าไม่มีใครเห็น แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลย พระจะเป็นพระที่งดงามบริบูรณ์ไม่ได้ เพราะเรารักแม่ใช่ไหมคะ รักแม่รักพ่อต้องระบายสีแม่ให้สวยนะคะ รักลายมือให้สวยเพื่อแม่ของเราเลยนะลูกนะคะ เพื่อแม่ของเราต้องระบายสีให้สวยงามนะคะสวยแม่รักลูกกอดลูกนะคะ เคยกอดแม่ไหมคะครูเคยกอดแม่ไหม
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้องต้องกราบครูผู้ให้ชีวิต
คติประจำใจ วันนี้เป็นกอหญ้า วันหน้าเป็นกอไผ่ ถ้าไม่ล้มเลิกความตั้งใจ ก็จะเป็นต้นไทรที่แข็งแรง